สวัสดีครับสมาชิกทอฝันการเกษตรทุกท่านนะครับ วันนี้นำทุกท่านมาชมวิธีการเสียบยอด มะนาวนะครับ ผมจะเสียบให้ดูเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่เราพันกิ่งนะครับ ก็ให้เหลือไว้ประมาณสักนิ้วหนึ่งนะครับ เราใช้เทปพันกิ่งพันนะครับ เมื่อกี้อยู่ข้างล่างไปหน่อย นี่ครับพันไปเรื่อยๆ เราจะเว้นตาแตกไว้นะครับ อันนี้ตาเสียแล้วทับไปเลย เหลือข้างบนเนี่ยนะครับ ข้างบนไว้ เสร็จแล้วเราจะเก็บนะครับ เก็บงานก็คือเก็บงานที่เราพันเนี่ยครับ เนี่ย เอาให้อยู่นะครับอย่าให้ลุ่ย นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะปาด ก็คือเฉือนนะครับ ผมจะ ทำแบบฝานบวบนะครับผมก็จะเฉือนอย่างเงี้ย นี่ครับ ต้องเก็บหนามให้หมดก่อนนะครับอย่าลืมเก็บหนามก่อนก่อนที่จะมาเสียบ คือตัดหนามออกนะครับ ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็จะปาดตรงนี้ ให้เท่ากับแผลนะครับ ก็ลองเทียบทาบดูก่อนนะครับว่าได้หรือไม่ ครับ นี่น่าจะ ปาดตรงนี้ออกนิดนึง โอเคครับได้แล้ว พอได้แล้วเราก็พันครับ มองเห็นกันไหมครับ เนี่ยให้ชิด ให้ชิดด้านใดด้านหนึ่งนะครับผมเอาชิดฝั่งกล้องเนี่ยฝั่งที่ เนี่ยอันนี้ เราก็จะพันนะครับโดยเริ่มต้นจากข้างล่าง ตอนพันก็ต้องดูด้วยนะครับว่า มือใหม่เออว่ามันแนบสนิทกันไหม สำหรับมือใหม่หัดขับนะครับเราอาจจะพันเป็นสองชั้น อ่าชั้นแรกเรา อ่านี่ครับ เราเอา เส้นเล็กๆทำเป็นเส้นเล็กๆแล้วก็พันอย่างนี้ก่อน ให้มันแน่นครับ นี่ครับ เนี่ยแน่นแล้ว แล้วเราค่อยพันทับอีกรอบหนึ่งเนี่ย เอาอย่างนี้ให้มันแน่นกันก่อนไม่งั้นมันจะไม่แน่นถ้าทำ พันไปเลยมันจะไม่แน่นนะครับทำเป็นสองชั้นนะครับมือใหม่หัดขับ หรือมือเก่าก็ได้ครับ อย่างนี้แน่นดีนะครับ เสร็จแล้วพอมัน แนบกันสนิทชั้นแรกนะครับเราก็ซ้ำอีกรอบหนึ่ง เนี่ยอย่าลืมนะครับเว้นตาแตก ผมเคยซื้ออันนั้นสิบเจ็ดไมครอนนะครับมันจะไม่ไม่เป็นอย่างนี้แต่อันนี้ก็มัน มีขายใน จังหวัดนะครับก็เลย อันนั้นมันต้องสั่งสั่งออนไลน์ ค่อนข้างจะยุ่งยากก็พอได้ครับอันนี้ซื้อในจังหวัด ร้านการเกษตรในจังหวัด นี่ครับ เสร็จแล้วเราก็เก็บนิดนึง นะครับดึงอันนี้เรามาเก็บ นี่ครับแค่นี้ก็น่าจะโอเคแล้ว หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่ กำลังฝึกเสียบยอดนะครับ อย่าลืมนะครับนี่เราเว้นตาแตกไว้เนี่ย หมายถึงว่าไม่พันทับ นะครับเนี่ยข้างบนด้วยเนี่ยเนี่ย เราก็ใช้เทปพันกิ่งพันแค่นั้นแค่นี้ครับไม่ต้องทำอย่างอื่น ไม่ต้องเอาพลาสติกมาคลุมกระดาษมาคลุมนะครับ ผมทำได้ผลมาเยอะแล้วนะครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับผู้รับชมนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ